สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันอังคารที่ สิบหก มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้ช่องมามี้ Oscar มาอัปเดตราคากลางข้าวเปลือกเหมือนเช่นเคยนะคะ จะบอกว่าแต่ละจังหวัดนี่ไม่แผ่วเลยนะคะ แบบมีแต่ขึ้นกับขึ้นค่ะ พุ่งทั้งข้าวเจ้าเลยนะ ข้าวหอมมะลิอย่างเงี้ยปทุมธานีนะคะ ข้าวเหนียวก็ไม่แพ้กันค่ะทุกคน เออนะ เท่าที่สังเกตเห็นเนี่ยปรับตัวขึ้นเลยนะคะ ร้องว้าวสิเห็นราคาแบบนี้สำหรับคนที่กักไว้อยู่เนาะรอขายนะคะ ก็เดี๋ยวตามดูกันไปเรื่อยๆนะพีคสุดๆเดี๋ยวเราก็ขายออกกันเนาะมาเดี๋ยวเรามาดูรายการแรกกันเลยนะคะข้าวเปลือกเจ้านะคะนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ค่ะ จังหวัดนครสวรรค์ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท จังหวัดพิจิตร หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดกำแพงเพชร หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา ห้าร้อย บาทค่ะ จังหวัดพิษณุโลก หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาทค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สามร้อย บาทค่ะ จังหวัดสุโขทัย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อย บาทค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดอุทัยธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา ห้าร้อย บาทค่ะ จังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท จังหวัดปราจีนบุรี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สามร้อย บาทค่ะ จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สามร้อย บาทค่ะ จังหวัดนครปฐม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท จังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาทค่ะ จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาทค่ะ จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่ หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกหอมมะลิค่ะณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะคะ จังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท จังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาทค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท จังหวัดเชียงราย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดเลย หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ รายการต่อมานะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลิค่ะ ที่ปลูกในภาคเหนือตอนล่างค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะคะ จังหวัดนครสวรรค์ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดสระแก้ว หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดพิจิตร หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดพิษณุโลก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทค่ะ ปรับลดลงมา ห้าร้อย บาทค่ะ รายการต่อมานะคะ ข้าวเปลือกปทุมธานีค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะคะ จังหวัดลพบุรีค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาทค่ะ จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองพัน บาทค่ะ จังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาท จังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นส สามพันสี่ร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาทค่ะ จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาทค่ะ จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา ห้าร้อย บาทค่ะ จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่ะ รายการต่อมานะคะ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวค่ะ นาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะคะ จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อย บาทค่ะ จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดเลย หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดลำพูน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทค่ะ รายการต่อมานะคะ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคะค่ะนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะคะ จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท จังหวัดเชียงราย หนึ่งหมื่นหกร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดเลย เก้าพัน บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทค่ะ ทุกคนค่ะมามี Oscar นะคะ ชาวนาคนนี้ได้นำเสนอจบลงไปแล้วทุกรายการนะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ อย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์เข้ามานะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ ตัว มามี Oscar นะคะ เป็นหวัดค่ะทุกคนค่ะนะเสียงอาจจะแปลกๆไปต้องขออภัยด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยยังไงก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองนะคะ ทุกคนค่ะเป็นห่วงนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วพบกันนะคะ คลิปหน้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ กดติดตามไว้ บายบาย ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ